สวัสดีครับผม TNKUSEDCAR นะครับวันนี้พามาดูรถเข้ามาหนึ่งคันนะครับเป็น Mazda 2 นะครับ4ประตูนะครับปี 2012.13 นะครับเป็นตัว Spirit นะครับผม เป็นตัว4ประตูนะครับสีแดงเดิมโรงงานนะครับผม รถสีรอบคันสวยเลยครับ เงาสวย รถไม่เคยติดแก๊สนะครับผมเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไมล์140,000นะครับไมล์140,000คันนี้เป็นภายในเบาะหนังนะครับเบาะหนังสีเบจนะครับ <coughs> รถเป็นภายในเบาะหนังสีเบจนะครับมีขาดอยู่ เบาะหน้านะฮะเบาะคู่หน้านะครับมีขาด ด้านหลังก็ยังสวยโอเคอยู่นะครับ อันนี้ วิทยุเดิมนะครับวิทยุเดิมโรงงานนะครับแอร์เย็นนะครับ ไมล์130,000นะครับไมล์137,000นะครับ อันนี้ เสียงเครื่องก็นิ่งๆเงียบๆเลยนะครับเดิมๆนะครับระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับคันนี้ ภาษีไม่ขาดนะครับภาษี67นะครับคันนี้ มีประกันชั้นหนึ่งนะครับหมดเดือนหน้านะครับประกันชั้นหนึ่ง ห้องเครื่องสดๆเดิมๆนะครับ คันนี้ ล้อแม็กขอบ15นะครับยางปี2020นะครับ ด้านท้ายนะครับ ใส่ของได้เยอะนะฮะ กว้างนะครับ ใส่ของได้เยอะนะครับยางอะไรมีให้นะครับ ยางอะไรยังอยู่ครบนะครับ ยางอะไรยังอยู่นะครับ คันนี้ผมเปิดราคาเลยครับ 129,000 บาทนะครับ ราคาขายสดนะครับ 129,000 บาทนะครับรถ Mazda นะครับ Mazda 2นะครับปี 12.13 นะครับ โฉม4ประตูนะครับคันนี้เป็น4ประตูนะครับ Elegance นะครับ ตัว Spirit นะครับ ราคา 129,000 บาทนะครับขายสดนะฮะขายสดเท่านั้นนะครับ มารับไปใช้งานเลยนะครับเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับเจ้าของเดียวนะครับคันนี้มือเดียวป้ายแดงนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ ถ้าสนใจสอบถามเพิ่มเติมนะครับเบอร์โทร 10958240308 นะครับหรือมาดูรถได้ที่เต็นท์TNKUSEDCAR นะครับอยู่ปากซอยเพชรเกษม70นะครับติดถนนเพชรเกษมนะครับใกล้ห้างเดอะมอลล์บางแคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องทาง YouTube นะครับTNKUSEDCAR ด้วยนะครับมีรถสวยๆราคาถูกๆนะครับ สภาพดีแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวนะครับ Mazda 2นะครับขอบคุณครับ